ป๊าดติโต ฮะ มึงเอ้ย ว่ามันไม้อ้อยไฟบ่ได้แท้ มันไม้กี้แข็ง หากินซีนมึงมาสร้างเป็นแท้
เหยียบ
ว้าย พี่เจ้าของไม้อะ <laughs> นั่งหัวขดละงองอยู่ <laughs> แม่มึงเอ้ย ขี้ผู้ใดล่ะไง
ขี้ไทแขก
โอ้ กะย้อนมันบ่เหม็น พ่อใหญ่
แม่นหยัง
เจ้าคือนั่งอยู่ไกลแท้
ถ่าบักสู
ถ่าก็ขึ้นมาตั้งเฮียนตั้งซ่านเปลี่ยนมา สูบน้ำใสๆ กินยาฉุนๆ พี่มา
ป้า เอิ้นเอาซื่อลาวเลยป้า
เอาละ มีซื่ออยู่ติ
โอ้ย ซื่อลาวม่วนคือหยังนี่ตัว
ซื่อวางได้
ซื่อว่าพ่อใหญ่จู
พ่อใหญ่จูมีแม่บ่ล่ะ
มีครับ แม่ผมซื่อว่าแม่ใหญ่ผู้
เจ้าของเด้
ผมกับบุญสู้ครับ
อยู่บ้านไหนล่ะล่ะ
อยู่บ้านบงคาครับ
ห้วย พ่อใหญ่จูแม่ใหญ่ผู้บุญสู้ ว่ามันอยู่บ้านห้วยขี้หนู
<laughs> ป้า
ไปเปลี่ยนเป็นห้วยขี้หนูเด้อ มันค่อยสระอูนำกันหมด พ่อใหญ่จูแม่ใหญ่ผู้บุญสู้ โอ้ กะย้อนลาวมานั่งแกะขี้หูอยู่ละประตูละแม่ พ่อใหญ่จู ขึ้นมาตั้งเฮียนหาหมู่ตู สิพากินข้าวกับป่นปลาทูก็บ่อยากปลาทู สิพาปิ้งหนูบ่อยากปิ้งหนู สิพาป่นปู หิมาพ่อใหญ่จู
โอ้ย ป่นปู ป่นปู ปิ้งหนู กูให้กินดูดู กูอยากแต่ส้มหมูหั่นล่ะ
ส้มหมูก็มีแม่นางสู
เอ้า เฮ้ย กูเหยียบขี้กู
<laughs> สั่นละเจ้าย่างบ่ดู
บ่บอกกู
เอาไผสิรู้
เจ็บ
ถูออก ถู ถู
ถูแม่มันคอกหมูนี่
ระวังเด้อ ระวังตะปูอยู่คอกหมู
มันมีน้ำติสู
เอาน้ำอยู่ในหม้ออูอยู่ละข้างผู้
โอ้ย คือเป็นตามีงูเสีย
หัวจักหน่อยกับฟูเด้อ
คือบ่มีสบู่
อยู่นี่หมู่ไข่บ่ใส่สบู่ หมู่ข่อยใส่แต่แชมพู ไปแม่
กูสิถูหรอก
เออ ถูกะถู
โอ้ย ว่าคันใดคือเป็นตาผูแท้
บ่ผูจังไหน พ่อใหญ่จูมันถืกฝนดู
นี่เป็นซานนี่แฮงเป็นตารู้
บ่รู้ดอกแป้นไม่ดู
เอามาแต่ไสล่ะสู
ซื้อมาจากหนองบัวลำภู
เอ้ย แผ่นนี่แฮงเป็นตารู้ คือบ่ตอกตะปู
อันแป้นไม่ดูมันตอกตะปูบ่อยู่ ตอกตะปูย่ำใดตะปูอยู่อู้ปู
มันคือบ่เอาไปเฮ็ดคอกหมู
ข่อยเสียดายมันเป็นแป้นไม่ดู
นี่
เกิบไผละหนึ่งคู่
โอ้ย เกิบกู
เอาคือบ่ซื้อ